การกระทำของโรดริโก ดูเตอร์เต้เนี่ยนำมาสู่การ ยื่นฟ้องเขานะต่อศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC บอกว่าวิธีการที่ดูเตอร์เต้ใช้เนี่ยคือการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะเพราะว่ามันมีคนบริสุทธิ์จำนวนมากเนี่ยเสียชีวิตเนื่องจากมีการฆ่าตัดตอนนะเพราะฉะนั้น เรื่องถูกส่งไป ICC แต่ว่าก็ไม่ได้มีการพิจารณาแบบจริงจังนะจนกระทั่งเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะเพราะว่าพอดูเตอร์เต้ลงจากตำแหน่งแล้วเนี่ยคนที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทนเนี่ยก็คือเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์นะซึ่งก็เป็นบุตรชายของเฟอร์ดินานด์ มาโกสซึ่งเคยเป็น ผู้ปกครองเผด็จการของฟิลิปปินส์แล้วรองประธานาธิบดีเนี่ยคือซาร่าดูเตอร์เต้เป็นลูกสาวโรดริโก ดูเตอร์เต้ เฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์หรือว่าบองบองกับซาร่าดูเตอร์เต้ บริหารราชการแผ่นดินร่วมกันแต่ว่าทั้งคู่แตกคอกันนะเพราะว่า มีความ ไม่พอใจแข่งขันทางการเมืองกัน แล้วก็เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสสฟิลิปปินส์ไปลงมติถอดถอนดูเตอร์เต้นะซาร่าดูเตอร์เต้ออกจากตำแหน่งแล้วก็มีการขู่ฆ่ากันทางสาธารณะด้วยนะคะโดย รองประธานาธิบดีซาร่าบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดตัวเองเป็นอะไรไปขอให้รู้เลยว่าคนที่ลงมือเนี่ยคือประธานาธิบดีบองบองมาโกสจูเนียร์แล้วก็ขอให้จัดการถ้าเกิดเธอตายเนี่ยก็ต้องแก้แค้นให้เธอด้วยเป็นการตีกันต่อสาธารณะนะคะแล้วหลังจากนั้นไม่นานปรากฏว่าก็มีหมายจับของ อินเตอร์โพลออกมาจับพ่อของซาร่าดูเตอร์เต้ก็คืออดีตประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้ซึ่งเมื่อวานเนี้ยโรดริโกดูเตอร์เต้อยู่ที่ฮ่องกงนะเพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยมีคนฟิลิปปินส์ไปทำงานเยอะนะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นแม่บ้านเมื่อวานดูเตอร์เต้เหมือนจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเดินทางกลับมะนิลาแล้วจะถูกจับแต่ก็เดินทางกลับมานะปรากฏพอมาถึงสนามบินมะนิลาเนี่ยก็มีตำรวจฟิลิปปินส์แล้วก็ตำรวจอินเตอร์โพลนะคะเข้าจับกุมอดีตประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้ทันทีแล้วขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่าง custody นะคะหรือว่าการถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะคะโดยที่สนามบินเนี่ย ก็มีภาพของ ตำรวจไม่เกิดความวุ่นวายนะคะไม่เกิดความวุ่นวายโดยข้อหาที่โดนเนี่ยก็ เป็นข้อหา ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะคะอย่างที่เล่าไปตอนต้นก็คือในช่วงที่ทำสงครามกับยาเสพติดนะในช่วงที่เขาเป็นประธานาธิบดีก็คือปี 2016 ถึงปี 2022 จริงๆแล้วเนี่ย การจับกุม โรดริโก ดูเตอร์เต้เกิดขึ้นหลังจากความสัมพันธ์ระหว่างประธานาธิบดีมาร์กอส จูเนียร์ซึ่งเป็นผู้นำฟิลิปปินส์คนปัจจุบัน กับลูกสาวของโรดริโก ดูเตอร์เต้ก็คือรองประธานาธิบดีซาร่า ดูเตอร์เต้เลวร้ายลงนะคะเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสสของฟิลิปปินส์เพิ่งจะมีมติถอดถอนซาร่าออกจากตำแหน่งนะฮะโดยกล่าวหาว่าเธอมีความผิดหลายข้อหา หนึ่งในนั้นก็คือข้อกล่าวหาเรื่อง ที่ซาร่าวางแผนลอบสังหารประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์นะฮะ ก็เป็นการสะท้อนถึงความแตกแยกของสองตระกูลทางการเมืองที่มีอำนาจที่สุดของฟิลิปปินส์ซึ่งมาจับมือกันในช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีตอนแรกเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าตอนโรดริโก ดูเตอร์เต้หมดจากวาระเนี่ยจะให้ซาร่าลูกสาวลงนะแต่ไปไปมามา เปลี่ยนใจนะ แล้วก็เป็นบองปองนะมาร์กอส จูเนียร์ที่ชนะการเลือกตั้งแต่เอาซาร่าดูเตอร์เต้มาเป็นรองประธานาธิบดีเพื่อที่จะรอเวลาที่เธอแข็งแกร่งทางการเมืองแล้วก็ลงสมัยหน้าก็อาจจะลงประธานาธิบดีแต่ว่าในระหว่างการบริหารประเทศร่วมกันทั้งคู่แตกคอกันนะฮะ โดย ในส่วนของ ซาร่าดูเตอร์เต้ที่ออกมาขู่ฆ่าประธานาธิบดีบองบองเนี่ยเกิดขึ้นหลังจาก เธอโดนข้อกล่าวหานะ หลายข้อกล่าวหาตั้งแต่ทุจริตใช้เงินหลายดอลลาร์สหรัฐในกองทุนรัฐโดยมิชอบ แล้วก็ไม่ยอมประณามจีนที่แสดงท่าทีก้าวร้าวต่อกองทัพฟิลิปปินส์ในเรื่องข้อพิพาททะเลจีนใต้นะแล้วก็รวมถึงการขู่ฆ่าประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์ด้วย การขู่ฆ่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะย้อนกลับไปพฤศจิกายนปีที่แล้วซาร่าดูเตอร์เต้พูดในการแถลงต่อสาธารณะนะผ่าน Facebook บอกว่าประเทศนี้กำลังจะดิ่งนรกเพราะว่ามีผู้นำที่ไม่รู้ว่าจะต้องทำหน้าที่ประธานาธิบดีอย่างไรแล้วก็ยังเป็นคนขี้หกหลอกลวงด้วยนะเธอบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของเธอเพราะว่าเธอได้บอกคนไว้แล้วบอกว่าถ้าเกิดเธอถูกฆ่าตายก็ให้ไปสังหารประธานาธิบดีมาร์กอสนะคะรวมถึงภรรยาของมาร์กอสด้วย ซาร่าบอกว่านี่ไม่ได้ล้อเล่นนะเธอสั่งให้พรรคพวกอย่าหยุดจนกว่าจะฆ่าประธานาธิบดีสำเร็จนะ เพราะฉะนั้น นี่มันเหมือนคำขู่นะฮะก็เลยเป็นที่มาของการแตกแยกกันหนักขึ้นระหว่างรองประธานาธิบดีซาร่ากับประธานาธิบดีบองบองมาร์กอสจูเนียร์ แล้วก็นำมาสู่การที่ มีรายงานนะคะว่าหลังจากที่ทางรัฐบาลฟิลิปปินส์ลังเลอยู่นานนะ ไม่ให้ ICC ดำเนินการ หลังจากเกิดการทะเลาะกันทางการเมืองก็มีรายงานว่าประธานาธิบดีบองบองเนี่ยได้อนุญาตนะให้ ทางเจ้าหน้าที่ของ ICC ดำเนินการเพื่อที่จะจับกลุ่มโรดริโก ดูเตเต้ซึ่งเป็นบิดาของซาร่า ดูเตเต้รองประธานาธิบดีได้นะแล้ว ICC รวมถึงอินเตอร์โพลเนี่ยก็เข้ามาที่ฟิลิปปินส์นะทำงานอยู่ หลายเดือนนะก่อนที่จะนำมาสู่การจับกลุ่มเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าหลังจากนี้การเมืองฟิลิปปินส์จะเข้มข้นดุเดือดมากถึงขนาดไหนนะคะย้อนไปนิดหนึ่งนะคะว่านโยบายสงครามกับยาเสพติดที่ทำให้โรดริโก ดูเตอร์เต้ต้องถูกจับในวันนี้มันมาจากอะไรนะคะก็มาจากความต้องการที่จะขจัดยาเสพติดออกจากสังคมฟิลิปปินส์มีการประกาศเป็นสงครามแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายคือยาเสพติดต้องหมดไปจากฟิลิปปินส์ภายใน6เดือนนะ แม้ว่าจะต้อง ใช้วิธีสังหารคนเป็นแสนก็ตามอันนี้เป็น สิ่งที่โรดริโก ดูเตอร์เต้ได้พูดไว้นะคะบอกว่าจะสังหารอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแสนคนแล้วก็จะเอา ร่างคนเหล่านั้นทิ้งในอ่าวมะนิลาเพื่อปลาจะได้อ้วนขึ้นนะพูดแบบนี้เลยนะ นโยบายแข็งกร้าวก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั้ง UN รัฐบาลหลายประเทศทั่วโลกนะคะพี่นาเคยไปทำข่าวนี้แบบจริงจังเป็นสารคดีเลยนะแล้วก็ วิธีการก็คือว่าแน่นอนอันแรกเนี่ยใช้เจ้าหน้าที่รัฐนะอย่างตำรวจหน่วยคอมมานโดทหารเนี่ยเป็นคนเข้าไปจับกลุ่มนะ อันนี้คือภาพตอนที่เข้าไปคอมมานโดก็จะรับแจ้งนะมันก็จะเริ่มขึ้นจากการสมมติว่าเราอยู่ในชุมชนแล้วเราเห็นเพื่อนบ้านค้ายาเสพติดเราก็จะโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็จะมานะฮะ ตอนที่พี่นาไปทำข่าวก็จะไปเกาะอยู่กับคอมมานโดว่าเขาได้รับโทรศัพท์หรือยังนะพอรับโทรศัพท์เราก็ตามไปนะแล้วก็เนี่ยก็คือวิธีการเข้าไปก็เข้าไปมีปืนเต็มไม้เต็มมือเลยนะแล้วก็เข้าไปจับกลุ่มอย่างที่เห็นมุดรูเข้าไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในชุมชนแออัดนะฮะพวกยาเสพติดเนี่ยแล้ว ที่มันระบาดหนักที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ชาบู ชาบูไม่ใช่ไอ้ที่กินแบบจิ้มจิ้มหมูนะชาบูในฟิลิปปินส์มันคือยาบ้าหรือแอมเฟตามีน นะ แล้วเวลา หน่วยคอมมานโดเขาบอกพี่นาว่าเราไปตลาดชาบูกันเนี่ยคือไปจุดที่ขายยาบ้าไม่ได้ไปกินชาบูนะ <laughs> ยาบ้าคือยาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดในฟิลิปปินส์ในช่วงนั้นเพราะว่าหาได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกนะ ทีนี้ ประเด็นก็คือว่า เจ้าหน้าที่รัฐทำนะแต่มันเกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าในชุมชนเนี่ย มันมีคนฉวยโอกาส ฆ่าตัดตอน คนจำนวนมากเสียชีวิตไม่ได้เป็นจากฝีมือของเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะแต่เป็นฝีมือของกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดที่ได้เวลาล้างแค้นสังหารกันขัดผลประโยชน์กัน ก็ฆ่ากันเองแล้วก็มาป้ายว่าอันเนี้ย คือเหยื่อของสงครามยาเสพติดของรัฐบาลโรดริโก ดูเตอร์เต้นะเพราะฉะนั้น นอกเหนือจากคนจะถูกจับถูกสังหารแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีการฆ่าตัดตอนโดยพวกที่จะล้างแค้นกันเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็มีเคสของเด็กเสียชีวิตจากลูกหลงด้วยนะมีเด็กอายุ5ขวบเสียชีวิตจากลูกหลงของตำรวจขณะที่เข้าจับกุมผู้ค้ายาเสพติดนะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีภาพของคนที่ถูกสังหารบนถนนในมะนิลาเนี่ยนะ แบบ เป็นข่าวใหญ่มากของโลกนะฮะ แล้วประเด็นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมือหนักเนี่ยเนื่องจากตอนนั้นดูเตอร์เต้เนี่ย ได้ มีการ เขาเรียกออกพระราช เขาเรียกเป็นกฤษฎีกานะเป็นกฤษฎีกา ให้ความคุ้มครองกับตำรวจ แล้วก็หน่วยงานยาเสพติดว่าจะไม่ถูกดำเนินคดีถ้าเกิดกรณีที่ไปจับกุมแล้วเกิดการต่อสู้แล้วไปสังหารคนค้ายาเสพติดนึกออกมา พอเป็นแบบนี้เนี่ย ตำรวจบางคนก็มือหนัก คือบางทีไม่ต้องถึงสังหารก็ได้นะ แต่ เพื่อความเด็ดขาดเนี่ยก็สังหารเพราะว่าตัวเองไม่ถูกลงโทษอยู่แล้วนะมาตรการนี้มันเลยทำให้มีการใช้มาตรการที่ บางทีหนักเกินไปนะจากเจ้าหน้าที่รัฐมันก็เลยกลายเป็นที่มาของการวิพากษ์วิจารณ์วิธีการแบบนี้นะ แล้วก็อย่างที่พูดไปเนี่ย จำนวนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตจากน้ำมือของเจ้าหน้าที่รัฐแต่อีกส่วนหนึ่งเสียชีวิตจากกลุ่มที่เรียกว่าวิจเลนเต้นะเป็นกองกำลังกึ่งรัฐ กองกำลังกึ่งรัฐเนี่ยคืออะไรเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยดูเตอร์เต้ อยากจะแก้ปัญหานี้มากนะ6 เดือนยาเสพติดต้องหมดตำรวจเอาไม่อยู่ ตำรวจก็เลยใช้วิธีการ ไป ใช้คนในชุมชน ให้มาช่วยนะ ก็คือ คุณจัดการแทนเราได้เลย ประมาณเนี้ย สมมติในชุมชนพี่นาเนี่ย พี่นามีสายกับตำรวจพี่นาเป็นวิจเลนเต้นะแล้วก็รู้มาว่า น้องใหม่เนี่ย ค้ายา แล้วให้ชื่อกับตำรวจไปตำรวจบอกฉันไม่มีเวลาจัดการเธอจัดการเลยอะไรเงี้ย พี่นาก็จัดการได้ โดยที่ บางทีพิสูจน์ยากนะว่าตกลง เหยื่อที่ว่าเนี่ย ค้าจริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านกระบวนการยุติธรรม นะมันไม่ได้ถูกจับไปสอบสวนไปตรวจว่ามียามีอะไรจริงหรือเปล่าแล้วหลายครั้งมันเป็นการแก้แค้นกันเองบางทีไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเลยเกลียดกันอยู่ก็ฆ่ากันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีประเด็นเรื่องของการฆ่าตัดตอนแล้วก็ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความโกลาหลที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นแล้วก็ คนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดบางคนเนี่ยกลัวมากนะ ตอนนั้นเนี่ยฟิลิปปินส์มีการเปิดคล้ายๆเป็นค่ายบำบัด คนที่ใช้ยานะ คนที่ติดยาเสพติดก็เข้าค่ายบำบัดแล้วก็พี่นาเคยเข้าไปทำข่าวเพราะว่าช่วงสงครามยาเสพติดช่วงที่แบบปราบเยอะๆมากเนี่ย พวกค้ายาจำนวนหนึ่งหรือพวกเสพยาเนี่ยกลัวโดนฆ่าตัดตอน วิ่งไปที่เนี้ยนะแล้วก็ขอเข้าโครงการบำบัด โดยที่ บางคนเนี่ยไปนั่งรอนะ ไปเจอคนหนึ่งนั่งรอแล้วบอกว่าเนี่ย ไม่อยากจะโดนฆ่าตัดตอน มาอยู่ที่เนี่ยปลอดภัยกว่านะนี่คือความโกลาหลที่เกิดขึ้นในสังคมฟิลิปปินส์แต่ว่านโยบายของดูเตอร์เต้เนี่ย ก็ได้ใจประชาชนจำนวนมากโดยมองว่าวิธีการนี้มันเด็ดขาดเข้มแข็งแล้วทำให้ปัญหายาเสพติดมันน้อยลงนะ พี่นาไม่ได้ตามนานแล้วว่าตกลงปัญหายาเสพติดมันกลับมาหรือเปล่านะแต่ว่าเอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยมันถูกวิจารณ์แล้วก็นำมาสู่การที่มีคนไปยื่นเรื่องต่อ ICC หรือศาลอาญาระหว่างประเทศว่าการกระทำของโรดริโก ดูเตอร์เต้เป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะคะแล้วก็ไม่ได้มีการจับกุมจนกระทั่งเกิดการ วิวาทะนะหรือแตกคอทางการเมืองกันระหว่างผู้นำคนปัจจุบันของฟิลิปปินส์ ประธานาธิบดีบองบองมาโกสจูเนียร์กับลูกสาวของโรดริโก ดูเตเต้ก็คือรองประธานาธิบดีซาร่าดูเตอร์เต้นะ